สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์เอ็กคาเวเตอร์ครับ วันนี้ ลุยงานกันเต็มที่ครับมาครบทีมกันผมฝุ่นตลบแล้วครับผม โน่ฮะ รถดำเสียบ้องครับในทีมงานของเรา วันนี้มาครบทีมครับผม เจ้า XCMG โดยจานปาร์คครับมาแล้วแล้วก็จานไมล์ คูปต้ายู55กับจาน7 SK 200 SM ครับวันนี้ลุยเต็มที่แล้วก็มี10ล้อมาช่วยคันหนึ่งวันนี้ ช่วยดำดินกัน ช่วยกันครับวันนี้ ทีมงานเรามาพร้อมหน้าพร้อมตาครับลุย ก็ จะเอาให้จบผมว่าพรุ่งนี้น่าจะจบครับ จะได้ย้ายงานกันสักทีหนึ่ง พรุ่งนี้น่าจะจบงานกัน ไม่น่าจะมีปัญหาครับพรุ่งนี้ นะครับนี่ครับ อันนี้ในโมเดล3ไร่ครับ นี่ครับอันนี้บ่อที่เสร็จแล้วก็วันนี้ดึงคลองไส้ไก่ครับผม คลองไส้ไก่ออกมาอันนี้เส้นหนึ่งอันนี้อีกเส้นหนึ่งครับออกไปนู่นถ้าเป็นงวงช้างอันนี้ฮะ จานไม้จัดการตอนเช้าครับเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับสวยงามครับจัดการแล้วครับผมเรียบร้อยครับ อันนี้เลยให้ จานปั๊บมาถึงก็ให้ช่วยกัน ทำคลองไส้ไก่ตรงนี้ออกไปก่อนครับ จะได้รู้แนวว่าต้องอยู่ตรงไหนครับผมเนี่ย แดดร้อนครับขออนุญาตเข้าร่มครับผม เนาะ อยู่มุมนี้ครับผม กับทีมงานสุรัตน์โคกหนองนาครับเครื่องจักรเราพร้อมเพรียงครับ มีปัญหาครับคนขับ ไม่มีปัญหา มาพร้อมกันแล้วครับ ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วลุยพร้อมลุย ทุกสถานการณ์ เจ้า XCMG ก็ได้เริ่มทำงานครับวันนี้ เริ่มทำงานช่วงสายๆบางทีก็ถือว่าโอเค นะฮะ น้องๆก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าแบบมันตัวนี้มันมีปัญหาที่ว่าเราไม่มีคลองตรงนี้ครับตรงนี้ต้องมีเป็นคลองรอบนี้ รอบสระนี้ต้องมีคลองแต่ว่า ปัญหาที่ว่า ทางมัน เนื้อที่มันแคบเลยไม่มี ก็เลยให้มาเปิดคลองไส้ไก่เพิ่มขนาดขึ้นไป เพื่อจะได้ความสวยงามเพื่อจะได้คิวดิน นะฮะ จะได้คิวดินช่วยกัน3ประสาน4ประสานครับตัวนี้ เรา อยากจะไงอยู่ที่ทักษะการทำงานแล้วก็เครื่องจักรที่พร้อม ถ้าเรามีเครื่องจักรที่พร้อมเราก็ทำงานสะดวกสบาย เนี่ย พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับไม่น่ามีปัญหาครับ จบแน่นอนครับพรุ่งนี้ได้ย้ายแน่นอน เราจะย้ายรถกลับบ้านไปก็ยกไปที่สังขะกันครับ พรุ่งนี้ก็ ที่ไปทำ จะได้งานจะได้ งานสักทีครับผม ทางช่างขะ กลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าของเรา ที่ลงทะเบียนไว้ที่ จะได้ขุดก็คือรอเราครับผมบนและอุบแล้วครับผม ทำไงได้ครับเนาะ งานไม่จบก็ไปไม่ได้ครับ ก็เลยอยากให้จบทีละเป็นแปลงเป็นแปลงไป นะฮะ เจ้า10 ล้อ EH 700นะครับใช้งานได้สบายครับผมใครบอกว่า เขาเดียวหากินไม่ได้ได้ครับพี่ทำได้หมดทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่ว่าเราใช้งานเป็นไม่เป็น เรามาใช้ประโยชน์กันตรงไหนมากกว่า ได้ประโยชน์ครับผม เอามาซื้อมาหมดตัวนั้นซื้อมาใหม่ครับใหม่เราเก่าเขาครับก็เลยว่าได้ มาทำงานตรงนี้ ดึงให้ถึง3 เมตรนะครับผม ไม่เป็นไรครับศึกษา ทำกันไปครับไม่เป็นไร ยากมั่งง่ายมั่งครับ ให้เรียนรู้กันไปครับผม นี่ก็จะมาดูเจ้า XCMG ครับทำงานกันแล้วก็ทีมงานอยู่ฝั่งนู้นครับไปดูทีมงานกันนี่ฮะ ทีมงานของเราครับ นี่คึกครื้นกันใหญ่ครับ ก่อนเที่ยงทำงานคึกครื้นกันครับผม ถ้าทำงานไม่ได้งานก็ไม่ได้กินข้าวครับต้องลุยครับวันนี้ คลองไส้ไก่ที่เชื่อมจากบ่อ ดูครับผม จริงๆ XCMG ตัวนี้มันก็จะมีความแรงแต่ว่ามันจะช้านิดหนึ่งครับผม แรงแต่ว่าช้า ก็คือความแรงได้แต่ว่า เรื่องของการ control มันจะช้ากว่าตัวโกเบครับผม อันนี้คือคนขับขึ้นไปทดสอบกันทุกคนแล้วว่า ความขุดเนี่ยอึดครับผมเจอดินแข็งดินดานเนี่ย XCMG นี่ไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าเรื่องความคล่องตัวเรื่องของ control มันจะแข็งไปกว่าเจ้า SK 200 SM ครับตัว SM ครับผม SK 200 SM ของเราตัวนั้นจะ control นิ่มกว่าครับขับนิ่มกว่าขับง่ายกว่า แต่ตัวนี้คือความอึดก็จะยกให้เจ้า XCMG ครับ นี่ฮะ ดึง slope ไปครับ ไม่เป็นไรครับก็เรียนรู้กันไปเรียนรู้กันไป เรียนรู้แบบกันไปไม่ซีเรียส งานกันไปครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ก็ทำงานเรื่องแต่ง slope แต่งอะไรช้าหน่อย คือเราดึงดิน มัน ทำไงได้ครับเราต้องทำถ้าจะเอา U55 มาขุดก็จะช้าเพราะคงกีมันเป็นตัวเล็ก ก็เลยใช้ตัวใหญ่ขุดเป็นร่องคลองไส้ไก่ไปเลย นี่ฮะ คลองไส้ไก่ไปเลย ถ้าใส่ปีกก็จะดูดีกว่านี้ครับแต่ว่า องศามันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าความลึก คือลึกไป ถ้าลงลึกมันก็ปากก็จะกว้างกว่านี้ครับผมก็เลยต้องไม่ได้ใช้ปีกครับถอดปีกออกหมดตัวนี้ คือใช้ฝีมืออย่างเดียว เนาะปีกไม่มีครับ ใช้ฝีมืออย่างเดียวครับ ก็ดึงดินแข็งจริงๆครับ มีดินแข็ง นี่ก็ทีม นบต.ก็มาเฝ้านี่ครับผมแล้วก็ครับ อบต.เมืองลิงก็มาช่วยครับผม ช่วยกันดู ใกล้เที่ยงแล้วครับ แดดก็ร้อนครับผม ก็เลยมาถ่าย YouTube ให้พี่น้องเราดูทีมงานว่าที่อยู่กันครบทีมก็ประมาณนี้ครับผมทีมงานเราครบทีม ทีมงานของเรา ทำงาน มาด้วยกันพร้อมกัน ก็จะรวดเร็วทันใจหน่อย เมื่อวานถ้า XCMG อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาผมว่าน่าจะจบ ไปแล้วครับวันนี้น่าจะจบทุกอย่าง ก็อาจจะได้ย้ายรถแต่ว่าไม่เป็นไรครับ วันนี้มาก็ถือว่าไม่สายครับ เราต้องทำทางเดินสวยๆกันครับผม เพราะเราเปิดของไกลใหญ่ก็เลยต้อง คันดินก็ต้องใหญ่ขึ้น สถานที่ก็ ต้องทำให้ถูกครับตัวนี้ก็คือเอาดินออกก่อน ก่อนที่จะขุดของไกลไป จะไม่เกะกะเสียเวลา วันนี้ดึงเสร็จแน่นอนครับผมของไส้ไก่ฝั่งนี้ไม่น่ามีปัญหา เจ็ดก็น่าจะได้ลงบ่อ สองพรุ่งนี้ ลงชั้นที่2พรุ่งนี้ก็คือช่วยเจ้า XCG ช่วยไป ทอยดินก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่ารถ10ล้อด้วย6ล้อด้วยช่วยทอยแล้วก็เจ้า XCMG เราไปช่วยทอยด้วยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ฮะ เจ้า6ล้อเจ้า10ล้อก็ไม่น้อยหน้าครับทำงาน ความคล่องตัวก็ไม่มีปัญหาครับกับอาจารย์พจน์ครับเนาะ ทีมงานของเรามืออาชีพเรื่องการขับรถอยู่แล้วครับผม ได้ทั้งดำได้ทั้งไม่ดำครับนี่ฮะ เครื่องยังใช้ได้ครับไม่มีควันเลยครับผมนิ่งกริบเลยครับ ช่วงเที่ยงเรามาถ่าย YouTube ไปดูเนี่ยการทำงานของ ทีมงานครบทีมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์โคกหนองนาครับผมเนาะทีมงานขุดโคกหนองนาช่วงนี้ทำงานในทางหลวงก่อนนะครับผมทางพัฒนาชุมชนครับตอนนี้พิกัดอยู่ที่พัฒนาชุมชนอำเภอจอมพระครับเสร็จงานนี้เราก็จะไปสังขะต่อครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์โคกหนองนาครับขออนุญาตจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ